แล้วไงต่อ ให้ให้แนะนำคุณย่าไง ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปย้ายบ้านนะครับ ก็คือจริงๆแล้วอะก้านนะอยู่คอนโดนี้มาสักพักแล้วเนาะ แล้วทีเนี้ยก้านนะมีเหตุจำเป็นที่ก้านต้องย้ายไปอยู่บ้านนะครับ คือคอนโดที่เนี้ยก้านก็อยู่แบบไปไปมาๆนะ ยังมีพี่สาวมาอยู่บ้าง แล้วก้านก็อาจจะมานอนบ้างบางครั้งบางคราวนะครับ ที่ก้านย้ายไปอยู่บ้านใหม่อะนะครับ ก้านอะย้ายไปอยู่กับคุณย่า เพราะว่าคุณปู่อะเขาเพิ่งเสียไปได้ไม่นานมานี้นะครับ คุณย่าเลยต้องอยู่คนเดียว ก้านก็เลยต้องไปอยู่เป็นเพื่อนนะ แล้ววันนี้ก็เลยจะมาเก็บของจากที่คอนโดเนี้ยย้ายไปอยู่ที่บ้านใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่าบ้านใหม่ของก้านจะเป็นยังไงบ้างนะ
อันนี้คือกระเป๋าที่เอาไว้ใส่เสื้อผ้าที่จะย้ายไปนะคะ จะเป็นเสื้ออันนึงแล้วก็เป็นกางเกงอันนึงคือเยอะมาก ถามจริงทำไมเสื้อผ้าเธอถึงเยอะขนาดนี้เนี่ยไหนบอกว่าเธอไม่ค่อยมีเสื้อผ้าใส่
เยอะ น้อยแล้ว
น้อยเหรอเนี่ย
เขาใส่แต่อันเดิมๆไว้เอาจริง
จริง ต้องเคลียร์รถเข็นเมอรี่อะนะ วันนี้ก็เอาของไปได้ประมาณนี้นะคะ Honda Jazz ก็ถือว่าจุได้เยอะเลยเนาะ
ใช่
แต่ของก็ยังไม่หมดเดี๋ยวต้องมาเอาอีกที ก็ขนของเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่บ้านคุณย่าของคุณก้านกันนะคะ ที่ก้านย้ายไปก้านบอกเหตุผลแล้วเนาะ คือคุณปู่เสียแล้วก็คุณย่าตอนนี้อยู่คนเดียวก้านก็เลยต้องไปอยู่เป็นเพื่อน แต่ว่าที่คอนโดคือยังไม่ได้ขายไปนะคะ ยังมีพี่แล้วก็แม่ที่ยังอยู่ มีแค่ก้านที่ไปที่นั่นแค่คนเดียว แต่อันนี้คือก้านย้ายไปอยู่มาประมาณสองอาทิตย์แล้วใช่ไหมอยู่แบบแห้งๆอ่ะ
ก็ อ่าใช่ใช่
อยู่ด้วยแบบฟูกหนึ่งอัน <laughs> แล้วก็ทีวีหนึ่งเครื่อง แต่ว่าจะมีคลิป renovate ห้องของก้านเนี่ยนะคะ รอไปติดตามชมได้ คลิปนี้คือก้านอะทาสีเองเลยกับมือกำแพงนู่นนี่นั่น
ทำกับพ่อทำกับพ่อ
อ๋อเหรอสองคนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ลอกวอลเปเปอร์อะไรต่างๆ คือทำกันเองหมดเลย เพราะว่าโดนช่างเท
ใช่
เออ ก็เลยต้องทำกันเองนะคะ ตอนนี้ก็อีกประมาณสิบนาทีก็จะถึงแล้ว
แต่งเป็นบาหลี
อาจจะมีที่อื่น วันนี้เมอรี่ก็มาช่วยย้ายของด้วย เมอรี่ช่วยอะไรมั่งเนี่ย ฮะ ช่วยเห่าอย่างเดียวสิ
นี่คือคุณย่านะแล้วไงต่อ ให้ให้แนะนำคุณย่าไง เดี๋ยวขนของเลยดีกว่าไม่รู้จะแนะนำอะไร
โอเค
อันนี้ก็คือห้องนอนของก้านนะครับ อันนี้เป็นแบบเสื่อผืนหมอนใบมากๆลองดู แต่ว่ามิ้นท์มาอยู่ได้ไงก็ไม่รู้นะตอนนี้
ก็จะมีเป็นเตียง แต่ที่ตกใจมากที่สุดก็คือสิ่งนี้จ้า วางทีวีไว้กับพื้นแบบนี้ เสื่อพื้นหมอนใบจริงๆ
ก็พวกนี้ก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ที่สั่งมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ประกอบ เดี๋ยวก็จะประกอบวันนี้แหละ ส่วนห้องเนี้ยก็จะเป็นห้องที่ก้านนะทาสีเองหมดเลยนะ ทากับคุณพ่อสองคนนะครับ สีที่ก้านเลือกจะเป็นสีเทา แล้วก็มันจะมีความเทาๆขาวๆแต่พอทาจริงๆแล้วมันจะออกเทาฟ้านิดนึงอ่ะแล้วก็
แต่ความพีคก็คืออะไร
สีประตูอันนี้ก็ทาเองเหมือนกัน คือไม่มีความรู้เรื่องสีเลยก่อนทา เราก็แบบรู้แค่ว่าเออถ้ามันเป็นประตูอ่ะเราควรจะใช้สีน้ำมันนะ ถ้าเป็นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อย่า เขาบอกเธอแล้วว่าอะไร ว่ามันต้องใช้กระดาษทรายขูดก่อนเพื่อให้มันความเงาความแต่างมันหาย อันเนี้ยคือ before before มันจะเป็นเขียวแบบนี้
ใช่
เอาจริงเขียวนี้น่ารักนะ แต่อาจจะไม่เข้ากับสีห้องเธอเท่าไหร่
ใช่
นี่ทุกคนมันแบบมันด่างมากเลยอะในกล้องมันยังดูดีนะกัน <laughs> จริง
จริงเหรอ
ในกล้องยังโอเคอยู่แต่ของจริงคือด่าง
มันจะมีความแบบ คือพอทาสีอะไรอย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับ ก้านก็ต้องมีติดแอร์ ติดผ้าม่าน แล้วก็ติดเน็ต อันนี้สำคัญเลยติดเน็ต
ที่นี่คุณย่ากับคุณปู่อยู่สองคนไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ต
เออไม่ได้ใช้เน็ตเลย ใช้แบบสัญญาณทีวี สัญญาณโทรศัพท์ทั่วไป เพราะว่าเขาใช้เน็ตไม่เป็น เคยสอนแล้ว แต่ก็ไม่ไหวจริงๆ อะไรอย่างนี้แล้วก็ติดเครื่องกรองน้ำ
อืม
ก็เดี๋ยวไปดูเครื่องกรองน้ำว่าก้านใช้ของอะไรนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องกรองน้ำของก้านนะครับ อันนี้ก้านก็คือเพิ่งติดตั้งสดๆร้อนๆเลยเมื่อวาน จริงๆ นอกจากเครื่องกรองน้ำแล้วอยากให้ดูน้ำที่ก้านซื้อมาก่อน
นี่ก็คือปกติบ้านการก็เป็นแบบนี้
ต่างๆนี่มีฝั่งนู้นด้วย
ก็คือซื้อกัน
ใช่
บ้านเธอบ้านคุณย่าก็ซื้อกันตลอด
เอาจริงเครื่องกรองน้ำอ่ะอยากติดตั้งแต่ที่คอนโดแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ติดสักที แล้วทีนี้รู้สึกว่าเออพอย้ายมา ถ้าย้ายมาอยู่ยาวใช่ไหม ก็น่าจะคุ้ม เพราะว่าคุณย่าจะได้ไม่ต้องยกน้ำหนักด้วย ก็เลยติดเป็นเครื่องกรองน้ำ
ใช่ก็คือปกติเธอต้องไปห้างเพื่อไปซื้อมา แล้วก็ยกมาไว้ที่นี่นู่นนี่นั่นแล้วมันก็เปลืองเกี่ยวกับเรื่องแบบพลาสตงพลาสติกด้วย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
เพราะมันก็ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้ง
ถูก แน่แน่
<laughs>
คือเครื่องกรองน้ำที่ก้านซื้อนะครับ เป็นของ 3M รุ่น เอส ซี ดี สอง นะ ที่เลือกรุ่นเนี้ยเพราะว่าเขาเลือกน้ำได้สามอุณหภูมิ ก็คือทั้งน้ำร้อน น้ำอุณหภูมิห้อง แล้วก็น้ำเย็นนะครับ ช่างที่มาติดตั้งก้านนะเขาบอกว่าสามารถชงชากาแฟหรือแม้กระทั่งมาม่าก็ชงอันนี้ได้เลยนะ คือตัวปุ่มกดของเขาอะใช้งานง่ายนะครับ ปลอดภัยจากการโดนน้ำร้อนลวกด้วย เพราะว่าอันนี้คือฝั่งน้ำร้อนใช่ไหม พอก้านเอามือไปโดนปุ๊บน้ำไม่ไหล คือมันต้องแบบกดก่อนทีนึงถึงค่อยกดแล้วน้ำมันจะไหลออกมา และเครื่องนี้มั่นใจเรื่องความสะอาดได้แน่นอนครับ เพราะว่าเขามีระบบการกรองถึง สาม ขั้นตอน ขั้นตอนแรกการกรองแบบหยาบ ขั้นตอนที่ สอง การกรองละเอียดด้วยเทคโนโลยี Activated Carbon Block และขั้นตอนสุดท้ายฆ่าเชื้อโรคด้วย ยู วี ซึ่งระบบการกรองของ 3M นะครับ เขาจะไม่ใช่ระบบแบบ อาร์ โอ ยู เอฟ หรือว่าน้ำด่างนะครับ การกรองทั้ง สาม ขั้นตอนเนี่ยเลยจะทำให้ได้น้ำดื่มที่ใสสะอาด ไม่มีกลิ่น และก็ยังคงไว้ซึ่งแร่ธาตุสำคัญที่มากับน้ำด้วย สำหรับใครที่สนใจเครื่องกรองน้ำ 3M แบบที่ก้านใช้นะครับ เขามีรับประกัน หนึ่ง ปีด้วย สามารถหาซื้อได้ที่ Home Pro นะครับ หรือว่าช่องทางออนไลน์ก็คือ Shopee หรือว่า Lazada ก็ได้นะครับ ราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเดือนนะครับ เขาก็จะมีโค้ดส่วนลดมาให้เรื่อยๆนะ ใครที่สนใจก็หาซื้อไว้ติดบ้านกันได้นะครับ
อันนี้คือบรรยากาศในห้องนะตอนนี้ ก็จะพาเมอรี่มาด้วยเพราะว่าไม่มีใครดูก็เลยแบบขอเอาเมอรี่ติดมาด้วยนะคะ แล้วก็น้องมาช่วยแต่ก็ไม่รู้ว่าช่วยหรือเปล่า อันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ซื้อมาเตรียมเอาไว้แล้วจะมีเป็นอะไรมั่ง
อันนี้จะเป็นเตียงกับตู้ คืออันเนี้ยมันเป็นห้องก้านเองใช่ป่ะ ก้านก็เลยคิดว่าพวกเตียงพวกตู้เนี้ยก้านอยากลองให้มันเป็นสีดำดู พวกเฟอร์นิเจอร์สีดำอะไรต่างๆอ่ะ แบบแมนๆผู้ชายผู้ชาย
แต่ว่าตรงนี้เป็นตู้อะไรตู้ built-in เนาะแต่มันเป็นโทนแบบไม้สีดำอยู่แล้วน่าจะเข้ากันนะ อันนี้คือวอลเปเปอร์เก่าใช่ไหมที่ของห้องเธอ
ใช่ใช่เนี้ยอันเก่าก่อนที่จะทาสีสีเทา
นี่อันนี้คือเป็นวอลเปเปอร์นะคะ คือห้องการติดวอลเปเปอร์ทั้งหมดเลยของโครงการ
นั่นแหละคือความยากของเขาไว้เธอ ก็คือเนี่ยทั้งห้องอ่ะ มันจะเป็นวอลเปเปอร์อย่างเงี้ยแหละ แล้วเขาก็ต้องมาลอก
แล้วเธอก็ต้องลอกเหรอ
แล้วคือวอลเปเปอร์มันจะมีสองชั้นใช่ป่ะ ชั้นวอลเปเปอร์แล้วก็ชั้นกาวพอลอกวอลเปเปอร์ธรรมดาปุ๊บ
จริงเหรอ
แล้วมันก็จะมีเคยลอกสติกเกอร์ แล้วมันจะมีแบบ
อาคาบกาว
เออคราบกาวคราบสติกเกอร์แปะอยู่นิดนึงใช่ป่ะ อันนั้นอ่ะต้องเอาพวกผ้าชุบน้ำหรืออะไรเงี้ยมาเช็ดทั่วห้องเพื่อให้มันแบบหลุดลุ่ยแล้วก็เช็ดทำความสะอาดอีก มันคือมันหลายขั้นตอนอ่ะ
บทเรียนนี้คือสอนให้รู้ว่า
จ้างเธอเอ้ยแต่เขาว่าจ้างนะเว้ย แต่คือแบบช่างเออช่างเทพอดี
โดนเท
คือช่างเขาไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็เลยลองทำเองดู แต่ว่าจะมีคลิปใช่ไหม
ใช่
รีโนเวทห้อง
อ่าใช่ เดี๋ยวมีคลิปไปดูอีกทีนึง
รอดูนะจ๊ะ ออกแล้วออกเข้ามา
ราวตากผ้า ราวตากผ้าออกแล้ว
ออกแล้วขนเข้ามาใหม่เหรอ เดี๋ยวเราจะประกอบ
ไม่ออกแล้วก็เอาออกให้หมดไม่ต้องออก ไม่อันนั้นอะตู้
อันนี้นะ เสร็จแล้ว
อย่า
เย้
อย่าเรียกว่าเสร็จเลย
แต่ มันมีอะไรที่ผิดแผนนิดนึงก็คือ
ฟูกขนาดผิด
ฟูกใช่ ตัวเตียงเหมือนเป็นขนาดสามฟุตแต่ว่าตัวฟูกอ่ะ
ลองเลย เหมือนกิ้ง
ไม่เดี๋ยวไปซื้อ
มันสามจุดห้า แต่โดยรวมก็คือสวยงามนะ สีมันแบบมันเข้าอะดูเป็นผู้ชาย
เนี่ยฮะ
สรุปคือต้องซื้อฟูกใหม่ถูกไหม
ก็คิดว่าอาจจะต้องซื้อ
คนข้างหลังเกี่ยวอะไร <laughs> ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ คือจริงๆแล้วห้องเนี้ยก้านอะทำเองหมดเลยใช่ไหมอย่างที่บอกไป แล้วก็ถ้าสมมติสังเกตที่หน้าก้านนะ มันจะมีแบบสิวเริ่มเห่อะคือคือก่อนหน้าเนี้ยที่จะย้ายเข้ามา ก้านเปลี่ยน
หน้าใสกริ้งเลยตอนนั้นอะ
เปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรผลิตภัณฑ์ต่างๆของหน้าใช่ไหมแบบลองเปลี่ยนไปใช้อันนู้นอันนี้ดูอะไรเงี้ย แล้วมันเริ่มดีขึ้น แต่พอมาย้ายบ้านปุ๊บได้ทำผนังทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ฝุ่นต่างๆมันเยอะ แล้วมันก็เริ่มแบบ
สะสมที่หน้า
สิวเออสิวสิวมันเริ่มมาแล้วเว้ย แล้วทีนี้ก้านอ่ะคิดว่าขอขายของนิดนึง
ใช่
ก็คือ อันนี้ครับก็ได้เป็นตัวนี้มาเป็น shower filter ของ 3M นะครับ คือตัวเนี้ยมันจะช่วยกรองพวกสารโลหะหนักในน้ำหรือว่าคนที่พวกแพ้คลอรีนอะไรในน้ำอย่างเงี้ย มันสามารถกรองได้แล้วทำให้น้ำที่เราอาบอย่างเงี้ยมันสะอาดมากยิ่งขึ้นนะ มันน่าจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องพวกสิวพวกอะไรที่เกิดขึ้นได้นะ เพราะว่าเวลาอาบน้ำอ่ะเครื่องทำน้ำอุ่นที่ใช้อยู่เงี้ยมันไม่ค่อยดีแล้ว คือมันตั้งแต่บ้านนี้แล้วอ่ะมันนานมากแล้วก็เลยคิดว่า
มันประมาณเกือบยี่สิบปีปะแล้วห้องนี้ก็คือไม่เคยมีใครอยู่เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็เลยคิดว่าซื้อตัวนี้มาช่วยกรองน้ำได้อีกทีหนึ่งก็น่าจะดีขึ้น ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ 3M นะครับสามารถซื้อได้ที่ Home Pro นะครับหรือว่าช่องทางออนไลน์จะเป็น Lazada Shopee หรือว่าตัวแทนจำหน่ายของ 3M ก็ได้ ส่วนราคานะครับก็ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละเดือนนะก็สามารถไปติดตามกันได้ เดี๋ยวก้านจะออกไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันยังขาดบางอย่างอยู่ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวไม่ทันก็เดี๋ยวมาดูว่าจะได้อะไรเพิ่มเติมกัน
ตอนนี้กำลังจะไปหาช่องที่สิบสามแถวที่ห้าสิบสามนะคะ ไปหยิบฟูก แกมันจะวางพอเหรอวะรถอะ